ละครชีวิตรักคืนหวามตอนที่หนึ่ง เมริสาหรือเมหญิงสาวสวย เธอเปิดร้านหมูกระทะร่วมกันกับเพื่อนของเธอก็คือปันดาว เธอทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมานานตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เรียนจบมาจึงคิดจะทำธุรกิจร่วมกัน เมริสาหวังกับร้านนี้มาก เพราะมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเธอแล้ว เพราะเธอโดนพี่ชายแอบขโมยเงินไปหมด จนเหลืออยู่แค่ไม่กี่แสนบาท พ่อแม่ของเธอก็เสียชีวิตไปนานหลายปีแล้ว ชีวิตต้องดิ้นรนต่อสู้มาด้วยตัวเอง และในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันเปิดร้านวันแรกของเธอ ในที่สุดร้านของเราก็สำเร็จสักทีนะปันดาว ใช่ ฉันก็ทุ่มเทเต็มที่เลยล่ะ มีความสุขจังที่ได้เห็นร้านหมูกระทะของเราเป็นรูปเป็นร่าง ขอให้มีลูกค้าเยอะๆเถอะ ฉันจะมีความสุขมาก เครียดจนนอนไม่หลับอยู่แล้ว ฉันก็หวังแบบนั้น มันคือความหวังของพวกเราเลยเนาะ ใช่ เงินเก็บก้อนสุดท้ายของฉันเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้กำไรแล้วก็ฉันตายแน่ แล้วนี่พี่ชายแกติดต่อมาบ้างหรือเปล่า หลังจากที่ขโมยเงินแกไปอ่ะ นี่ดีนะที่แกเก็บไว้ในธนาคารด้วย ไม่ติดต่อกลับมาเลย ไปตายที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ไอพี่ชายชาติชั่วนั่น พี่แกก็ใจร้ายมากเลยนะ ขโมยเงินไป ไม่คิดบ้างเลยว่าน้องจะเอาอะไรกิน เงินที่แกสู้อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมา มรดกที่พ่อกับแม่ให้ไว้ก็แบ่งคนละครึ่ง ส่วนตัวเอง ตัวเองใช้เล่นการพนันหมดแล้วมาขโมยของแก ฉันตัดเขาออกจากความเป็นพี่น้องแล้วล่ะ นับตั้งแต่นี้ต่อไปฉันไม่มีพี่ชายชื่อมนตรีอีกแล้ว เฮ้ย พูดไปก็พูดยากนะแก สุดท้ายเราก็ตัดขาดกันไม่ได้จริงๆหรอก เพราะยังไงเขาก็เป็นพี่ชายแก ฉันโกรธเขามากขนาดนี้ ฉันไม่มีทางกลับไปเป็นน้องเขาแล้วล่ะ เขาไม่คิดเลยว่าขโมยเงินฉันไปแล้วฉันจะเอาอะไรกิน ผีพนันเข้าสิงนะแก ลองมาได้เข้าสิงแบบนี้ก็ออกยาก ช่างเถอะ อย่าไปพูดถึงเขาอีกเลย เมริสากับปันดาวทำงานกันจนเหนื่อยจนกระทั่งธนาถแฟนของเธอมาหา หญิงสาวจึงรีบออกมาหาเขาด้วยความดีใจ มารับเมย์เหรอธนาถ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณหน่อยเมย์ มีเรื่องอะไร ทำหน้าซีเรียสจัง เราเลิกกันเถอะ อะไรนะ เลิกกัน นี่คุณจะบ้าเหรอ อยู่ๆก็มาบอกเลิกเมย์ ผมมาบอกด้วยดีนะ ไม่อยากทะเลาะกัน ทำไม เมย์ทำผิดอะไร อยู่ๆทำไมคุณถึงมาบอกเลิกเมย์ เราสองคนก็รักกันดีๆนี่คะ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แต่ผมมีคนใหม่ คนใหม่ที่มันดีกว่าคุณ นี่หมายความว่ายังไง ธนาถล้อเล่นใช่ไหม เราก็ยังคบกันดี คบกันปกติ อยู่ๆจะมาบอกเลิกกันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบนี้ได้ยังไง ปกติที่ไหนล่ะเม คุณมันเป็นผู้หญิงจืดชืดไร้เสน่ห์สิ้นดี แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง คุณถึงจะพอใจ ไม่ต้องทำอะไร เพราะตอนนี้แฟนใหม่ผมเขารวยมากแล้วก็สวยมากด้วย <laughs> ที่แท้ก็เพราะเงิน แล้วเอาเรื่องความจืดชืดของฉันมาอ้าง จะเพราะอะไรก็ช่างเถอะ เอาเป็นว่าสรุปแล้วเราเลิกกันก็แล้วกัน แล้วอย่ามาเรียกร้องอะไร อย่ามาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ผมไม่อยากมีปัญหากับแฟนใหม่ เออ ไปเลย จะไปตายที่ไหนก็ไป ขอให้แกตกนรกหมกไหมอิทนาถ เออ กูไปแน่ ถ้ากูรู้ว่ามึงปากจัดแบบนี้ตั้งแต่แรก กูไม่ทนอยู่มาตั้งนานหรอกเว้ย ไอ้ชั่วไอ้เลวออกไปให้พ้นนะ หญิงสาวร้องไห้อย่างหมดแรง ปันดาวเห็นก็ตกใจ เกิดอะไรขึ้นแก ธนา ธนาเขาไปแล้ว เขามาหาฉัน บอกว่ามีแฟนใหม่แล้ว ฉันเสียใจ ปันดาว หนอย ไอ้ชั่วเอ้ย ปล่อยมันไปเถอะ มันอยากไปมีคนใหม่ยังไงก็ช่างมัน สวยๆอย่างแกจะหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ เขาใจร้ายกับฉันมากเลย เรายังคบกันดีๆ วันก่อนก็ยังไปกินข้าวด้วยกัน ใจเย็นๆนะแกนะ อย่าเสียน้ำตากับผู้ชายแบบนี้เลย เขาทำแบบนี้กับฉันได้ลงคอได้ยังไง อย่าเศร้าอย่าเศร้า งั้นวันนี้เราไปดื่มเหล้ากันนะ เอาให้หายกลุ้มเลย แล้วสองสาวก็มาดื่มเหล้าด้วยกัน เมริสาดื่มจนเมามาย เธอออกมาเต้น ปันดาวเองก็ไม่ปล่อยให้เพื่อนทุกข์ตามลำพัง เพื่อนเต้น เธอก็เต้น เพื่อนดื่ม เธอก็ดื่ม ปล่อยให้เพื่อนได้ระบายให้เต็มที่ อ่ะ เมาก็เมา ฉันจะเมาเป็นเพื่อนแกเอง สองสาวเต้นกันปลดปล่อยความเศร้า ก่อนจะแยกย้ายกันนั่งแท็กซี่กลับ แกอยู่คนเดียวได้นะ เออ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันอยู่ได้ ขอบใจมากนะ งั้นฉันไปก่อนนะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ แล้วหญิงสาวก็เดินเข้าบ้านไป เธอเมามากนอนหลับบนโซฟา แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในบ้านของเธอ ด้วยความเมาเธอจึงคิดว่าเขาเป็นธนาถ ธนาถ คุณกลับมาแล้ว คุณกลับมาคืนดีกับฉันแล้ว คุณ คุณมาอยู่ที่บ้านของผมได้ยังไงเนี่ย ธนาถ ฉันยอมคุณแล้ว คุณโกรธที่ฉันไม่ยอมนอนกับคุณใช่ไหม ถึงได้บอกว่าฉันจืดชืด วันนี้เลย วันนี้เลย ฉันจะยอมนอนกับคุณ เรานอนด้วยกันนะ หญิงสาวตรงเข้ามากอดจูบเขา ทำให้ชายหนุ่มตกใจ เฮ้ยคุณ ผมไม่ใช่ธนาถอะไรที่คุณว่านะ ฉันยินดีจะเป็นของคุณ มาเรามาเป็นของกันและกัน หญิงสาวตรงเข้าปลุกปล้ำเขา จนกระรันทนไม่ไหวตอบสนองเธอ พอตื่นเช้ามาหญิงสาวก็เกือบช็อก ไอ้ นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณทำอะไรฉัน อะไรกันคุณ มาร้องไห้โวยวายอะไรเนี่ย คุณเป็นคนปล้ำผมเองนะ คุณปั้มฉัน คุณต่างหากที่ปั้มฉัน คุณ คุณเมาจะเลอะเทอะหรือเปล่า คิดดูให้ดีๆว่าใครปั้มใครกันแน่ ชายหนุ่มย้อนทำให้หญิงสาวคิดไปถึงเมื่อคืนนี้ พอคิดได้ว่าเธอเป็นคนเมาและคิดว่าเขาเป็นทนาถจึงตรงเข้าปลุกปั้มเขาก็อายมาก ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไรหรอกคุณ ผมเป็นผู้ชายไม่ได้เสียหายอะไรมากมาย ว่าแต่คุณเถอะไหวนะ คุณสัญญาได้ไหมว่าเรื่องนี้จะเป็นความลับ จะไม่บอกใคร ผมไม่ใช่คนกินในที่ลับไขในที่แจ้งหรอกนะ เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งนึกได้ นี่มันบ้านฉันนี่ แล้วคุณบุกรุกเข้ามาในบ้านฉันทำไม เฮ้ยคุณนี่บ้านผม มันจะเป็นบ้านคุณได้ยังไง คุณดูสิ บ้านนี้ก็เป็นของฉัน รูปภาพฉันก็ยังติดอยู่ที่บ้าน มันจะเป็นบ้านคุณได้ยังไง มีคนเอาโฉนดมาจำนองกับแม่ผม แล้วแม่ผมก็ยกบ้านให้ผม อะไรนะ แม่ผมเขายกบ้านนี้ให้ผม ผู้ชายที่ชื่อมนตรีเอาโฉนดไปจำนองกับท่าน เขาเป็นพี่ชายฉัน นี่เขาแอบเอาโฉนดไปจำนองเหรอ หญิงสาวอุทานด้วยความเจ็บปวดเสียใจ ไม่คิดเลยว่าพี่ชายจะเลวได้ขนาดนี้ ขโมยเงินของเธอไปไม่พอ ยังแอบเอาโฉนดไปจำนอง ช่างไม่คิดเลยว่าเธอจะอยู่จะกินจะพักอาศัยอยู่ที่ไหน บ้านนี้เป็นบ้านของผม หญิงสาวร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ไม่รู้จะบ่ายหน้าหนีไปทางไหนดี พี่ชายของเธอก็ช่างใจร้ายเหลือเกิน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่หนึ่งของคืนหวามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ